ได้แล้วพี่ไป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  ไปพี่ไปไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วไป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  ไปเลยพี่ไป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 
มันแห่กันมาแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โหแล้วอยู่ตรงลาวาเลยไอ้ไฟ มันชาร์จพลังแล้วไอ้ไฟ
เร็วเร็วเร็ว
ก่อน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไปก่อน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 
ไอ้ไฟ ระทึกขวัญแล้วล่ะทีเนี้ย
นั่นไง Magmasaur อยู่ข้างหน้า
มาเลยเหี้ย โอ้โห
ขอขึ้นสูงก่อนเดมิน่านกจะหมด โอ้โหไอ้เหี้ย
เห็นไหมล่ะ
เหี้ยอะไรไล่หลังมาวะ ระเบิด ไม่เกิดนี่ไงเกิดใบหนึ่งพี่เห็นปะตรงตีนอะ
แต่ว่า
เห็นปะนั่นอะตรงตีนเราเลยอะ เนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ส้นตีนบานเลย ไปเสี่ยงดวง เอา บินไปสูงๆก่อนนี่พี่ สูงๆก่อน เออ ผมเป้านิ่งเดี๋ยวมันยิงมาโดนผมพี่
มึงก็ไอ้กดไอ้นี่ขึ้นมาดิรูดขึ้นมาเออ แป๊บนึงพี่เล็งก่อนไอ้เหี้ยมันก็ยากอยู่ โอ้แล้วมันอยู่กับที่ตัวไอ้ไฟเจ็ดอะโอ้
เนี่ยใครมาอยู่หน้าผม บินเนี่ยบินไปได้บินไปข้างหน้าอีกบินไปข้างหน้าอีก
ไปยังไปยังเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเค โอเค ไอ้ไฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
สัตว์เอ้ยรอดมาได้คือตอนนี้
พี่ stamina หมดนกจะหมดปะเนี่ย
ไปหมดโหเหลือเยอะ เอาใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ยังได้ยังได้ยังไม่เห็นไอ้เหี้ย
ได้แล้วพี่ไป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  ไปพี่ไปไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วไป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  ไปเลยพี่ไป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  ไปเลยพี่ข้างหน้ามีตัวนึงพี่มันยิงมาแล้วโอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยกดทั้งรังเลยพี่สีแดงทั้งรังเลย
ไอ้เหี้ยไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะไปขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า
ข้างบนข้างบนที่เดิมพี่ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไปดูรังอื่นดิไป
1 EA ไม่เป็นไรวะไม่52ไปดิไปเดี๋ยวผมขี่ให้มา
ไปไปไป
ไงครั้งนี้พี่อ่ะครั้งนี้ต้องพี่ละ
เออลองบ้างดิ
โคตรเสียว ครั้งนี้โคตรโคตรเสียวผมบอกเลย เดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้มีอีกมั้ง ไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วอุ้ยเฮียเฮีย
เหี้ยมันเดินมันเต็มลาวาเลยแต่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ไหนวะ
ลงข้างลาวาเลยพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นไปดูข้างบนก่อนที่จะมีต้นตีนบ้างข้างบนอ่ะ
<laughs>
แล้ว ยิงเมื่อกี้ยังยิงไหนตรง
ตรงไหนก็ได้ มันต้องค่อยๆโรยตัวลง ระวังโดนลาวานะ
เออดิ โอ้แล้วอยู่ตรงลาวาเลยไอ้ไฟไอ้มันชาร์จพลังแล้วไอ้ไฟ
เร็วเร็วเร็ว
ก่อน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไปก่อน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 
ไอ้ไฟ
ไอ้เหี้ย พี่ผมว่าผมขี่นกไม่เสียหรอกไม่ให้ผมทำเองวะ
ไอ้ เหี้ยไม่ชาร์จพลังแล้วอ่ะเมื่อกี้ไอ้เดียว
เหี้ย
โอ้ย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 
ไอ้เรื่องเสียวๆอย่างนี้ต้องผมวะ พี่เราไปหารังอื่นก่อนไหมรังนี้ดูเหมือนมันโกรธว่ะ
เออเนี่ยดูดิมันรู้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้เราบินไปใกล้มันไอ้พวกนี้มันไม่ใช่สัตว์รักสงบพี่
เห็นไหม
หาอยู่หาอยู่มีขวามือ
เออได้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 ไอ้สัตว์เร็วเลยไอ้ไฟเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
ไปไปไปพี่ไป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 
พอพอ
ไปเดินเดิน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 
ไอ้สัตว์พอพอ ไอ้เหี้ยเอ้ยโหกูเห็นอีกใบนึงไหวไฟโห
ไปไปเดี๋ยวลงไปใหม่หาที่ save ก่อนหาที่ save เก็บก่อนเก็บก่อน
เฮ้ยมันร่วงแล้วฝั่งนู้นอ่ะเออลงไว้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันพ่นมาถึงนี่เลยเหรอวะ
มันโหดมันโหด
หาอยู่เมื่อกี้เหมือนพี่เอ้ยมันโหอะไรวะ
เชื่ออะไรเยอะแยะเนี่ย
เห็นมันอยู่แถวนี้ใบนึง
นี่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 พี่ฝั่งนู้น
โอ้ยโอ้ยได้ยังได้ยัง
เฮ้ยพี่ยัง
ได้
ต่ำลงได้แล้วพี่ไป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 
มันแห่กันมาแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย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 รอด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 อยู่รอดอยู่รอดอยู่
โอเคโอเค
เออโอ้โหเวล8อีกแล้วพี่ไม่เอาเอาไหมเอาอีก
เอาอีกอ่ะ
เออเวลน้อยไปไม่เอา
โอ้โหไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไข่เลยปะเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้พี่มันนอนกกไข่อ่ะมันนอนกกไข่อ่ะ
โอ้โห เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดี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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ตรงนี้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 พี่ลง
เออกูเห็นแล้วเอาไอ้ไฟ
โอ้ย โอ้ย
เอามันเอา
เฮ้ยเอาอะไรพี่กูจะตายกูจะตายพี่กูจะตายพี่
โอเคโอเค
พี่ผมว่าต้องเปลี่ยนคนต้องเปลี่ยนคนพี่ต้องลงไปแล้วผมจะตาย
โอเค ที่ยากที่ผายเลยตรงเนี้ย
เกาะตัวมัน
เออไป ไหนวะ เออไฟ ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
เร็ว
ไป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  เหี้ยเกือบตายตัด ครึ่งหลอด
นี่อะไร
49
ไอตัวไอตรงลาวาผมอยากรู้ว่ามันเรื่องเท่าไหร่อ่ะเก็บ
แม่งนอนกกกันเลยเลย
เดี๋ยวต้องรอก่อนต้องรอออกรอออกรอออก อุ้ยเหี้ย
เหี้ยมันยิงเลยสองใบเลยไฟ
ไปเดี๋ยวผมไปเองตายเป็นตาย ไป ลงลาวาเลยพี่
ด้วยความเร็วแสง
โฉบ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 เป็นฮอ ลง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  ไปพี่ไปไป
โอ
ไปไป้ไปไปเร็วเร็วเร็ว
ยเจียวหัวไอ้เหี้ย
ไปเร็วเร็วพี่ไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว
ไอ้สัตว์ได้สองใบเลยป่ะ
ใช่ใช่ได้สองใบเลยสองใบเลย
เจ๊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 
ผมบอกแล้วพวกนี้มันต้องเจอผมโถ
เหี้ยได้5ใบครบคนพอดีเลยเนี่ย
Are we gonna just leave bio waste lying around then?
ผมบอกแล้วไอ้พวกเสี่ยงเงี้ยผมชอบ
ไป ครับกลับบ้าน
เวล13เวล30ได้อยู่ ไม่ว่าไม่น้อยไม่เยอะมาก
เฮ้ยเหี้ยใบแรกที่เราเจอนี่แม่งเยอะสุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น้ำเดี๋ยวรู้พี่น้ำอ่ะเดี๋ยวรู้ มันยากขนาดไหนมันไม่ได้ยากหรอกมันเสียว
เอาสองตัว